โอมชานติ วันนี้วันที่ 28 เดือนธันวาคม ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อได้มาที่จะเติมสมบัติทั้งหมดให้กับลูกๆ ลูกนั้นเพียงแต่ต้องทำตามคำสั่งของพระเจ้า จงเพียงพยายามอย่างดีและรับมรดก อย่าได้รับการพ่ายแพ้โดยมายา คำถามของเมอรี อะไรคือความแตกต่างหลักๆระหว่างคำสั่งของพระเจ้า คำสั่งที่สูงส่ง และคำสั่งของมนุษย์ คำตอบ โดยการทำตามคำสั่งของพระเจ้า ลูกนั้นกลับไปสู่บ้านของลูก แล้วต่อมาลูกก็รับสถานะที่สูงในโลกใหม่ โดยการทำตามคำสั่งที่สูงส่งลูกคงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลา เพราะลูกยังจะได้รับคำสั่งเหล่านั้นจากพ่อในเวลานี้ อย่างไรก็ตามลูกยัง จะต้องลงมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ คำสั่งมนุษย์จะทำให้ลูกไม่มีความสุข เพื่อที่จะทำตามคำสั่งของพระเจ้าได้ ลูกนั้นจะต้องมีศรัทธาอย่างเต็มที่กับพ่อก่อน ผู้เดียวผู้ที่สอนลูก สาระของคุณธรรมจุดแรก อย่าได้ซ่อนความเจ็บป่วยของลูกจากศัลยแพทย์ จงช่วยตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากวิญญาณปีศาจร้ายต่างๆของมายา แน่นอนลูกจะต้องทำงานรับใช้ เพื่อที่จะแต้มตีรับอำนาจปกครองให้กับตัวลูกเอง จุดที่สองจงมาเป็นผู้ที่มั่งคั่งโดยการเติมตัวลูกเองด้วยอัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายนี้ อย่าได้มี การให้และการเอาใดๆอยู่กับดวงญาณที่เป็นบาปเดี๋ยวนี้ ให้ใส่ใจ กับการศึกษานี้พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้พิชิตมายาและเป็นผู้พิชิตวัตถุธาตุ ในยุคของการให้ประโยชน์ และจงให้ประโยชน์กับทุกๆคน ยุคของการบรรจบพบกันถูกเรียกว่าเป็นยุคให้ประโยชน์ ในยุคนี้ลูกนั้นจะต้องจดจำความเคารพในตัวเองของลูกในการที่จะอยู่อย่างเป็นดวงญาณผู้ให้คุณประโยชน์ตลอดเวลา หน้าที่ของลูกคือการให้ประโยชน์กับตัวลูกเองก่อน แล้วต่อมาให้ประโยชน์กับทุกๆคนอื่นๆปล่อยดวงญาณมนุษย์ไว้ลูกนั้นคือผู้ที่จะให้ประโยชน์แม้กับวัตถุธาตุและดังนั้นลูกนั้นจึงถูกเรียกว่าเป็นผู้พิชิตวัตถุธาตุและกุ้นเป็นผู้พิชิตมายา เมื่อลูกดวงญาณลูกผู้มีชีวิตนั้นมาเป็นผู้พิชิตวัตถุธาตุวัตถุธาตุต่อมาก็ยังจะมาเป็นผู้ประทานความสุข ลูกไม่สามารถที่จะถูกจับโดย การผันผวนของวัตถุธาตุหรือมายาใดๆไม่สามารถที่จะมี อิทธิพลที่เป็นอันตรายใดๆจากบรรยากาศกับลูก คติพจน์ ให้ความเคารพกับความคิดเห็นของกันและกันแล้วลูกก็จะมาเป็นดวงญาณผู้ที่มีค่าควร เคารพอัจฉะโอมชานติ